โอเคทุกคนนั้นจะมา สอนเล่นเกมครับผมสำหรับใครที่แบบยังเล่นแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่ได้เท่าไหร่ขนาดนั้นหรอก แต่ผมเจอเทคนิคมาสามสี่เทคนิคฮะ สำหรับการช่วยในการบล็อกและต่อยของคุณให้ดีขึ้น มาเดี๋ยวมาดูเทคนิคแรกกันก่อนนะฮะ เทคนิคแรกคือมันเทคนิคที่ง่ายที่สุดนะฮะ คือมันจะง่ายที่สุดนะอันนี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอรหัสรองเอ้ยรหัสหลักของเขาอันหนึ่งโอเค เดี๋ยว เทคนิคที่ง่ายที่สุดนะฮะ มันก็คือ การดูแอนิเมชันของ มันคือเป็นการที่ดูแอนิเมชันนะผม อันนี้ผมรู้สึกว่าง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับผมอะ เนี่ย เนี่ยผม ผมดูแอนิเมชันนะให้ทุกคนดูแอนิเมชันนะ ตอนนี้ครับให้ดูแอนิเมชันนะแล้วผม แอนิเมชันคือตวัดขวานใช่ไหม เขาตวัดขวานแล้วก็บล็อกแบบนี้ผม เราต้องเห็นก่อนนะผมว่าเขาตวัดขวานนะฮะ เดี๋ยวแล้วตอนต่อย ถ้าจะต่อยแบบ parry นะผม วงเล็บว่าถ้าจะ parry ถ้าจะ parry นะ คือถ้าจะ parry นะมันมีอยู่อีกวิธีนึงก็คือ เออคือมันก็มีอีกวิธีนึงทำไม ลงคุณดาวแล้วเนี่ย มันมีอีกวิธีนึงครับผมก็คือวิธี บล็อกต่อยแล้วแตะแบบนี้ผม แต่ว่าต้องเล็งให้โดนนะฮะ เดี๋ยวคือทุกคนต้องเล็งให้ดูเล็งให้โดนนะผม อืมแล้วผมคือผมทำแบบนี้ มันเป็นการ parry ไว้คือแล้วมันจะทำให้ killer stun แบบนี้ผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแบบไม่ parry นะ อันนี้ no parry นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ ประมาณ สามจุดห้า วิได้นะฮะ คือ parry นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณห้าวิได้ครับผม อืม แต่เทคนิคนี้ ถ้าคุณใช้กับครูคิดคุณไม่รอด คุณใช้กับครูคิดคุณไม่รอดนะ ถ้าเกิดคุณใช้กับครูคิดเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำได้นะ เพราะคุณลองดูแอนิเมชันของครูคิดสิทุกคน มันตีเร็วแบบอภิมหาเลยนะฮะ มันตีเร็วมากๆครับผม เดี๋ยวผมจะส่งรหัสหลักผมเข้ามาเป็นบักครูคิดนะฮะ ครูกิตนะผมเดี๋ยวผม อ่านั่นคือบล็อกอย่างนี้ครับผม ซึ่งการที่จะบล็อกแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มันเป็นไม่ได้เว้ยทุกคน คือมันต้องให้ฝ่ายหนึ่งต่อยมาแบบนี้เว้ย นี่คือเนี่ยดูทุกคนดูแอนิเมชันนะ คือมันแบบจะต่อยเร็วมากครับผม แต่มีอีกท่าหนึ่งครับผมที่บล็อกง่ายที่สุดครับผม ของแบบคู่คิดครับผม ท่านี้ครับผม เนี่ยผมก็คือเห็นมันกดคูเมนูก็ทำการบล็อกได้เลยนะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ แต่ผมไม่แนะนำว่าผมอีกท่าอีกอันหนึ่งก็คือ เนี่ยผมบล็อกไม่ได้นะ แต่ผมถึงมันบล็อกได้ไหมมันบล็อกไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน แต่คือถ้าคุณอยู่แบบเนี้ย ก็แนะนำให้บล็อกไว้ก็จะน่าจะดีครับผมถ้าเกิดมันกดตัวก็มา อ่าเสียงถ้าเป็นฟูขึ้นหน่อยเออ แล้วผมบอกนี้ไม่ได้ครับผม มันเคยเป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันเป็นไปได้ น้อยแบบน้อยมากๆครับผมน้อยถึงมาก ผมคือแบบว่ามันเป็นได้ เออเออได้น้อยมากๆครับผม แต่เนี่ยการที่จะทำ parry อย่างเนี้ยโอ้
ว่าเงี้ยเงี้ยมาเห็นไหมลูก
อ๋อเดี๋ยวนะ แต่เนี่ยมันจะดูดีหน่อยผมถ้าเราทำ parry ไปได้นะ เว้ยผมรู้สึกว่ามันง่ายที่สุดก็จะเป็นจอนโดนะผมเพราะแอนิเมชันมันเนี่ยเยอะมากครับผมดูอ่ะดูแอนิเมชันมัน จะให้รหัสหลักผมไปเปลี่ยนเป็นจอนโดก่อนนะฮะ พี่โดพี่โด
ไปซ่อมเพลงนี้ให้ได้นะ
เออ
เดี๋ยวแม่ท้ายคลิปให้ แกมพุ่งทำได้แล้ว
เคลียร์เนี่ยนี่
ก็เอ้ยก็กู รอรักถูกทอดทิ้ง
มาละ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะถอยมาให้ดูแอนิเมชันก่อน คือมันง้างนานนะโดนอ่ะมันง้างนานนะเรื่องนั้นนะ แล้วคือถ้าเขาตีใส่หน้าเนี่ย คือเขาตีใส่เนี่ยผมเนี่ยมันจะฮิตล็อกแบบ วัดยาวเป็นวาเลยนะผมซึ่งมันก็แบบยาวเป็นวาจริงๆนะ อ่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูโอ้ยติดคอรับจนได้ แต่ก็คือบล็อก หลังจากเขาตีไปเลยเว้ยมันจะแบบง่ายที่สุดแล้วนะ แต่ไอตัวแบบพวกจอนโดเลยเนี่ยมันจะบล็อกได้แต่ว่ามันแบบมันเสียเลือดนะผม แต่ก็คือเราต้องดูอย่างนี้เว้ย แล้วก็ถ้า parry ทุกคนเห็นเป็นพื้นใช่ไหมเนี่ยรอยเนี่ย เราโดนเราติดคอรับครับผมเพราะฉะนั้นคือ parry อะ parry ได้เว้ยแต่คือคือต้องเสียเลือด ซึ่งไอ้พวกจอนโดอะคือผมจะบล็อกแล้ว parry ไปเลยทุกคนแบบ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนึง อันนี้คือมันไม่ได้นะผมลองให้ดู อ่าคือเราต้องดูแอนิเมชันให้เร็วนะผม คือเห็นมันง้างแขนก็เตะเลยคือ ไม่ได้ผมเห็นมันง้างแขนไม่ได้นะ แต่ผมทุกคนแบบให้ดูท่าตีแบบนะฮะ คือตอนมันง้างคือเราน่าจะติเราน่าจะบล็อกทันนะอยู่ผมโชว์ก่อนนะของเรา เอาใหม่ดิ โอ้ แป๊บนึงนะทุกคน ต่อไปก็คือจะเป็นของบักจอนโดครับผม เออบักจอนโดนี่จะง่ายที่สุดเลยนะผมเพราะมันง้างไงเนี่ยมันง้างมันเห็นแบบเห็นแบบโคตรจะชัดนะผมผมเนี่ยคือแผนที่บล็อกก็ประมาณ อุ้ยยาวนะเนี่ย ลองดู นั่นผมฮิตบล็อกห่างแต่ตัวมันแบบอภิมหาเลยนะ ปึ๊บ ปะปะ ไอ้เนี่ยผม อันนี้คือถ้าเกิดเขาขังเราเนี่ย แล้วก็มาหาเรา บล็อกเขาผม อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือผมจะทำแบบให้มันตกจังหวะช้าเพื่อแบบ เนี่ยผมคือเห็นแค่เขาทำการ แบบ เริ่มง้างแบบนี้ผมเดี๋ยวผมให้ดูนะเขาเขาง้างแบบนี้ผมถ้าเขาง้างแบบนี้ คือเดี๋ยวผมดูข้างหลังนะ เนี่ยคือเวลาที่ควรบล็อกได้แล้วผม ตัวต่อมานะครับ บักเอ่อ อันนี้เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันยาก บักกูคิดว่ายากก็แล้วผม แต่สำหรับผมนะไอตัวเนี้ย ผมว่าง่ายเกือบจะที่สุดนะถ้ามันเป็นไมล์สโตนอะ เอ้ยลืมโนริไปเลย โนรินี่ผมไม่ได้ฝึกเลยเว้ยเพราะว่าผมไม่เจอโนริเลยในเซิร์ฟ ผมครับผม มันบ่เจอโนรินะผมเพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่าได้ฝึกบ่อยๆผมกับเป็นโนริเนี่ยอย่างเนี้ยผม เดี๋ยวผมให้ดูท่าตีธรรมดาไปก่อน โชว์ไปเลย คือมันมองยากครับผมเนี่ยดูดิ คือเป็นการเอียงตัวแล้วยื่นมือไปข้างหน้าแต่ท่านี้เราสามารถ ทำการบล็อกได้นะครับ แต่เราบล็อกได้นะฮะ
What? That's impossible!
ไม่เดี๋ยวผมจะลองบล็อกท่าตีธรรมดาให้ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูใหม่นะ คือการดูเนี่ยคือ คือมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะครับผมกับการที่ คือคุณแบบจะบล็อกโนริได้ยกเว้นจะแบบ คือตอบสนองช้าไปนิดเดียวคือโดนเลยครับผม เดี๋ยวผมโชว์ คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าต้องตอนไหนอ่ะเดี๋ยวผม ตอนไหนรู้ไหมต้องต้องต้องบล็อกตั้งแต่ตอน ที่มันง้างมือไปข้างหลังอะทุกคนต้องบล็อกตั้งแต่ตอนนั้นเว้ย มันเป็นไปได้ยาก ตอนเป็นไปได้ยากนะเนี่ย
What? That's impossible!
โชว์ให้ดูนี่มันเป็นไปได้ยากเลย ผมดูนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูใหม่อีกรอบนึงก็คือต้องรอให้เขาอะ เป็นเฮ้ย เอาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูใหม่นะ ปึ๊บ คือต้องเห็นตอนเขาง้างอะทุกคน
What?
ต้องเห็นตอนเขาง้างเว้ย
That's impossible!
โอ้สี่วิอะผมแครี่ ประมาณสี่จุดห้าวินะฮะ ปึ๊บ โอเค เอาออกก็ได้นะอันนี้ คือมันออกไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยคือมันออกไม่ได้มันวิ่งออกไปไม่ได้ มันออกไปไม่ได้จริงๆทุกคนเนี่ย ไม่เป็นเกตอะผมเนี่ยมันพอออกแบบสองได้ไงโอเคออกมาละ บัก โนฟาริโนอิสาระอะไรนะ ปุ๊บ
Once I rejoin, you're done for!
ผมนะคือเราต้องบล็อกแบบนี้ผม เนี่ยไม่ได้บอก มันจะสตันนานแล้วเราจะมีเวลาหนีมากขึ้นนะ แต่ผมจะส่งมันไปเกิดใหม่แล้วเอา หนึ่ง เอ็กซ์ มาครับผม หนึ่ง เอ็กซ์ นี่ง่ายนะมันแบบง้างไง คือมันแบบเห็นตีได้ชัดคือคนอื่นเห็นชัดไหมคือผมจะเห็นได้ชัดเฉพาะ milestone สองหรือว่าเอ้ย milestone สามขึ้นไปเว้ย
เบาๆก็ได้นะกันนะ
มันจะเห็นแบบชัดมากๆ
กัน เบาๆก็ได้
อันนะเนี่ยผม ตั้งแต่ milestone สองเป็นขึ้นไปนะฮะ คือ เดี๋ยวผมให้ดู ดาบเขาจะเริ่มใหญ่ใช่ไหม เนี่ยก็คือนี่เป็นสายทองในแอนิเมชันนะ ก็จะเห็นได้ชัดแบบอภิมหานะ คือถ้าคุณทันคุณก็ลองดูนะครับ นี่นะอืมอืม ผมเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนึงครับผม นะคือแบบนี้ผมซึ่งมันก็ทำได้ง่ายๆนะ ไอ้อีกท่าหนึ่งที่เราบล็อกได้ผมคือ make protection ครับผมให้เรามาบล็อกข้างๆ คือเราเห็นเขาใช้เนี่ยให้เรามาบล็อกแบบนี้ครับผม ก็คืออย่าเพิ่งรีบใช้ครับผม ก็คือให้ทำแบบนี้นะคือมันจะเป็นวิธีที่ว่า แต่อันนี้คือผมใช้ในเซิร์ฟวีเขาใช้ผมได้ ปุ๊บไว้ โอเคเข้าดงไปแล้ว อืม ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เหมือนกันเลยว่า มันเอ็กในไอเซิร์ฟวีแต่มันก็ใช้ได้เป็น นี่คือ อาสำหรับไอ้พวกตัว two time ทั้งหลายแหล่ผมไอ้มีเทคนิคในการกัน two time เช่นกันนะ เนี่ย วิธีการ two time ก็คือ เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับผม ส่วนไอ้สองตัวนี่คือมันผู้คนก็ไม่ค่อยเนี่ยพี่คนนั่นจะเห็นเห็นมันไม่บ่อยขนาดนั้นเว้ย แต่ผมก็จะใส่มันมา คือโน้ตฟอร์ตูนเนี่ยคือมัน มานานมันมานานมันมาตั้งแต่เด็กฮาโลวีน แต่ผู้เล่นใหม่พวกเขาเพิ่งรู้กัน เนี่ยนี่คือคุณหมาหมาผมหมาหกหกหกนะ This is หมาแดงนะผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูท่าทีของเราผม แต่มันจะเป็นการตีข้างหน้าเนี่ย คือมันก็เห็นไม่ยากเลย แต่คือมันบล็อกยากนะ แต่คือมันบล็อกไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่า คือมันก็ยากอยู่ดีนะผม อย่างผมผมขนาดถึง แต่คือมันเป็นไปได้ยากนะผมที่จะบล็อกแบบว่ามันตัวใหญ่ คือผมจะหาจังหวะให้ผมผมจะหาจังหวะนะ เราควรบล็อกตั้งแต่ตอน ที่เห็นเขาขยับเริ่มขยับอะเริ่มแกว่งมือผม ก็คือตอนที่เขาเอามือไม่ใช่ถึงไม่ตอน เอาตอนที่เขาเอียงตัวครับผมตอนที่เขาเอียงตัว
เบา
ฝั่งข้างหน้า ให้เมื่อได้คือสกิลนี้ที่บล็อกได้ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วผมว่ามันบล็อกได้ แล้วก็ตามมาซ้ำผม ใช่ครับ นี่นะเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันสตันน้อยกว่าเพื่อน ไอหมาเนี่ยหมาหกหก มันสตันน้อยกว่าเพื่อน ปุ๊บ สองวิฮะสองวิ อืม เดี๋ยวทำไมมันดูน้อยจัง ประมาณ พวกสี่วิอย่างนี้สามวิเท่านั้นนะผม ก็ไม่แปลกนะตัวมันเท่าควายขนาดนี้ อืม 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 เมื่อไหร่เพราะว่ามัน ซึ่งผมเคยเห็น เป็นพิเศษผมใช้คำว่าเป็นพิเศษเลยทีเดียวผมเพราะว่า ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมแทบไม่เจอมันเลยนะ สมัยก่อนเจอน้อยมากๆสมัยนี้ก็เจอน้อย เออก็เจอน้อยนะผมแต่ว่าจะเจอ ง่ายขึ้นนะผม อย่าให้รหัสหลักผมใส่ not for two ไปหนึ่งนะผม รหัสหลักผมใส่ not for two เรียบร้อยนะฮะ แปะ
เออขยันเออเรียน
มาแล้วนะฮะ not for two นะตัวนี้ อันนี้คือมัน skin spider นะฮะอ่ะผมไปดูภาคเรียน อันนี้คือ skin spider แล้วมันจะมองได้ไหม ถ้าคุณเจอ skin spider ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูจังหวะหนึ่ง คือคุณควรบล็อกตั้งแต่ตอนที่เขาเจาะมาด้านหน้าแล้วแบบ มันเป็นตัวหนึ่งรู้สึกว่ามันเท่ไอ้เนี่ย ท่าหนึ่งที่บล็อกได้ แล้ว ทำไมเป็นแมงมุม ถ้ามันบล็อกได้นะมันบล็อกได้ ไม่สิไม่ใช่สิ มันแต่ละ skin มันบล็อกไม่ได้ ในแบบที่ไม่มี skin บล็อกได้พอดีแต่ผมโชว์ให้ดูว่ามัน เป็น skill ที่ผมรู้สึกว่าบล็อกได้นะเพราะว่าผมเคยเห็นผมเคยบล็อกได้ คือ skill นะ โอเคช่างมันหน่อยไอ้ not for two นี่ใครก็ไม่ค่อยเจอกัน ได้เนี่ยผมมาแก้แค้นนะผมว่าตอนนั้นสามพันห้าแต่ตอนนี้ลดเหลือแค่พันเก้าร้อยเท่านั้นเอง แค้น แก้แค้นเลยแล้วผมแค้นจริงๆนะก่อนนั้นนี้สามพันห้าแคนที่สามนี้หนึ่งพันเก้าร้อยบาท โคตรโบ ก็นึกว่าเขาชดเชย skin ให้ที่ไหนได้มันคือ skin ครบรอบ
เออกินหมดแล้ว
แทนที่จะทับคิวปกติผมผมไม่ทับคิวปกติให้หรอก โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมว่า two time กันยังไงนะ โอเคผมเดี๋ยวผมจะปรับผมเป็น killer ก่อนนะ เติบเติบ โนเบเดเตอร์แปะ เดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวถ้าทุกคนเล่นแบบไม่เปิดคลิปล็อกนะครับผมเวลาไล่นะ เวลาไล่ผมให้ไล่แบบนี้เลย ก็คือผมแนะนำว่าให้ไล่แบบนี้เลยแบบวิ่งตีเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเปิด caps lock กันนะผม คืออะไรผมวิธีคือถ้าเกิด คุณแบบ เจอ two time ผม แนะนำว่าถ้าเกิดแบบตอนจะหาใครไม่เจออะไรเงี้ย นั่งไว้แบบนี้นะ ไม่ใช่ผม แนะนำไว้แบบนี้ครับผม เนี่ยมันคือมันมีโอกาสที่จะทันอยู่นะฮะ แต่คือถ้าเขาแทงโดนเราจะสตันคือผมก็รู้เรื่องไม่ใช่เราก็เจอ แต่การที่เราลงเขาแบบ ก็คือแบบว่า นี่เราผมหันไปชวนผมไปเล่น ก็ใช่ครับผมมันเป็นราคาไม่กี่เลย ก็มันมีประมาณหนึ่งฮะ ก็มันก็จะคือว่าถึงก็ two time นะ ก็สำหรับคนที่เจอที่ก็ทำได้ผม คือ HI RUOK มันโดน nerf มาก็ดีแล้วผมคือของเกมจะเป็นยังไงที่ดูกัน
Hey, I worked hard on this suit!
แต่ผมอยากรู้ว่าผมว่ามันยังใช้ได้ไหม เฮ้ยยังทำได้ยังทำได้ ยังทำได้ รีบรีบรีบไปไป ไปเลย
Hey, I worked hard on this suit!
นี่มันทำได้มันทำได้ว่ะ
And they
แต่แค้นมานานแล้ว
Saw that.
ข้าแค้นมานานแล้ว เดี๋ยวก็มันเร็วมาก สมมตินะผมยังยืน
Hey, I worked hard on this suit!
ที่จะดู เนี่ยเนี่ยผมเปิดอย่างนี้เลยเปิดเลยเลยเลย ก็แบบเลยแล้วก็มาแทงแค่สองทีมาตรงนี้ มันจะดูยาก วิธีนี้ผมคิดว่ามันยังทำได้ คือมันมีวิธีหนึ่ง แต่คนก็คือ นี่สำหรับความคน แล้วเทคนิคของ คือมันจะเป็นการ แล้วผมคิดว่าที่เคยทำได้ ที่จะก็เคยทำนะผมซึ่งมันก็เป็นแปลก มันก็ทำสิ่งยากมากๆเป็นพิเศษนะ ก็ใช่แหละมันคือไว้ไล่ไว้ตอนไล่แบบนี้เลย ก็คือเราต้องหันตอนเข้ายิงเร็วๆนะแบบ ปุ๊บ แล้วผมแบบนี้ ที่จะทำให้ดูตรงนี้แบบ เอาทำให้ดูในตรงนี้เลยแล้วกัน เอาทิ้งเลยทิ้ง รีบเปลี่ยนตัวผม โอ้ยกดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวส่งรหัสหลักผมไปเป็น killer ไปนึง เนี่ยผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ บัก two time เข้าไปก่อนนะคือรหัสนี้ผมไม่ค่อยจะเล่น two time นะเดี๋ยวจะให้รหัสหลักผมเป็นบัก killer นะฮะ อันนี้ผมสมมตินะ คืออย่างน้อยนะผมอย่างน้อยนะคือต้องมีระยะห่างเลยเนี่ย เจอให้ดูอะไรเงี้ยผม เจอดู แล้วเขายืนแบบนี้ใช่ไหม แล้วคือถ้าเราแบบโดนไล่อยู่คือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือวิธีทำให้ที่ให้โดนพุ่งไปข้างหน้าไปจากนั้นก็คือ คือต้องระยะประมาณนี้ผม ปึ๊บ ซึ่งถ้ามันเนี่ยมันมันทำได้มันก็ดีนะ ซึ่งถ้ามันเข้าหลังได้มันก็จะดีนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะโดนหลังเลย เฮ้ย ไม่นะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันไม่โดนเลย คือมันต้องมีระยะ คือผมจะเอามันผ่านไปหลัง แล้วคือเราต้องทำแบบพุ่งวืดเว้ย เราต้องทำแบบพุ่งวืดเว้ยทุกคนเลยคือต้องหันหน้าไป ปุ๊บ ก็คือเราต้องพุ่งไปข้างหลังได้ เนี่ยผมปุ๊บ คือมันก็ต้องทะลุไปข้างหลังได้ ยอด เหมือนนั้นเนี่ยผม ก็ถ้ามันถูกมันจะทัน แบบนี้ผม ผมจะสตันนะ แต่แนะนำว่าไม่ต้องไปหาฝึกครับเพราะมันโคตรไร้ประโยชน์เลยเทคนิคเนี่ย ดูตรงมันโคตรไร้ประโยชน์ คือถ้าคุณทำได้มันไม่ไร้ประโยชน์ คุณทำบ่ได้มันไร้ประโยชน์โอเคนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่เคยดูคลิปเล่นนะผมจะทำได้ อ่านี่ไงได้ละได้ละนี่ผมมันจะเป็นแบบนี้ครับผม มันเป็นเทคนิคนึงครับผมที่ผมชอบแบบ คืออยากฝึกบ้างครับผม ฝึก คือผมอยากฝึกมากเลยเทคนิค แต่คือมันไม่มีมันจะไม่มันจะบ้ามันจะ คือมันแบบคือมันยากเกินไปผมสำหรับผมนะ แต่มันก็ยากไปครับผมสำหรับผมนะ อันนี้สำหรับแบบพวกวัยรุ่น two time อะไรเงี้ย ก็คืออยากแบบอยากแทงหลังฆาตกรช่วยๆครับผม ก็คือใช้วิธีนี้ ผมไม่ได้ ปุ๊บ นะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ แล้วผมคือตอนแรกผม คือคือเราเนี่ยจะต้องแบบนี้ผม คืออย่าเพิ่งหันให้เร็วครับผม คือเราต้องรอก่อนด้วยนะแบบนี้ผม ปึ๊บ เราต้องรอรอจังหวะด้วยนะ ก็คือเราพุ่งแบบไม่ไม่ดูจังหวะแล้วก็แบบจะหันให้ได้เนี่ย แล้วคือยังไงก็ไม่ติดนะครับ และคืออย่าเพิ่งรีบหันด้วยนะฮะก็คือต้องแบบดูจังหวะ ก็คือภายในไม่กี่วินั่นคือเรามีโอกาสจะโดนหรือโดนอะไร คือวิธีเนี่ย มันยากมากเลยแต่มันใช้เอาชีวิตรอดได้ดีเลยนะ แล้วผมอันนี้คือถ้าแบบ killer มันได้คนหนึ่งปุ๊บปุ๊บ เป็นหนึ่งเทคนิคนะผมเป็นการแบบนี้ผมผมโชว์ให้ดูนะ คือการย่อแบบย่อเสร็จแล้วพุ่งเลย เนี่ยผมมันจะต้องแบบ เนี่ยผมรวดเร็วแบบนี้ผมเนี่ยผมแบบเนี้ย เป็นแบบนี้ ตอนนี้มันจะเป็น เออ เดี๋ยวฆ่าได้เหรอ no way มันตายไปแล้วสินะ สมมตินะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า killer แบบเรื่องผม พุ่งเข้ามาแล้วผม คือคุณต้องดูจังหวะด้วยนะฮะ อันนี้ผมสมมติพุ่งมาเฮ้ยไม่ได้เพื่อนจะตายแล้ว อันนี้ผม แล้วคือก็จะแบบเห็นไหม คือแบบพุ่งมาปุ๊บปุ๊บ คือเราต้องแบบ กระโดดไป คือต้องเร็วๆครับผม ถ้า killer แบบแค้นอยู่ คุณก็แค่เดิน ผมรู้สึกว่าตัวมันไม่ค่อยเร็ว อืม โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูใหม่อีกทีนึงนะ ปึ๊บโอ้ไม่โดน คือมันเป็นวิธีหนึ่งผมที่ถ้าคุณใช้ผิดเวลาแบบ killer หันหลังแล้วแล้วคุณบังเอิญอยากจะใช้ขึ้นมาคือมันจะไปโดนหน้าคือทำผิดมันจะไปโดนหน้า แล้วผมโดนหน้าใช่ไหม คือผมรู้สึกว่าผมแค้นอยู่ นอตฟาตูเนี่ย ตอนเด็กผมที่ผมไม่ค่อยชอบตอนมันเข้ามาเท่าไหร่ เพราะพูดตรงๆว่า ราคาอย่างแพงแล้วเอามาขายแบบนี้นะ จะเอาไปเอาไปเข้ามา โค้ดสอง อยู่ในตู้นี้ ทำอะไรไว้ เรียบร้อยครับ และคลิปนี้ก็เป็นอันจบ พร้อมกับน็อตฟาตูที่นอนตุยอยู่ข้างหลังครับ เฮ้ เล่น two time ให้เล่น two time ให้ได้กันแล้วกัน
อืม